อีกหนึ่งแต้ม ปลาช่อนชัยเหมือนเดิม นะครับ น่าจะเป็นคลอกเดียวกัน นะครับ รุ่นเดียวกัน ที่ได้ก็เป็นปลา ไอช่อนครับผม ปลาช่อนชัยครับเหมือนเดิมครับผม ปลากระสง ปลาช่อนชัย ไซส์เท่าๆไล่เลี่ยกันหมดเลย น่าจะเป็นคลอกเดียวกันนะครับ เนี่ย ช่อนชัยครับปลากระสง ไซส์โอเคอยู่แกงคั่วครับผม ได้อยู่ นะครับต้ม ต้มเต้าเจี้ยวนะครับ ทอดแล้วก็ สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับแล้วก็นี่ครับเด็กน้อยกีตาร์ครับผมนะครับวันนี้เราก็จะมาใส่เบ็ดครับเรานั้นได้ใส่ไว้เมื่อตอนเย็นนะครับตอนนี้ก็ เกือบจะหกโมงแล้วครับแล้วก็ได้เวลามาดูนะครับเพราะว่าปลานั้นกินตอนหัวค่ำครับผมจนถึงประมาณสองทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เลิกนะครับมาดูครับผมว่าจะ ได้ปลาได้ตัวบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาใจช่วยด้วยนะครับ และท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผมนะครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับด้วยเหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อครอบจักรวาลนะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับโน่นนะ ดูคนด้านหลังครับหน้าเหมือนจะง่วงไง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม รู้สึกว่าจะติดนะครับโอ้ ปลากระทิงอีกแล้วครับ ปลากระทิงครับผมเนี่ย กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วะ หรือว่าปลากระทิงครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ หรือว่าตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เพราะว่าน้ำมันลดนะครับเมื่อ ตอนเที่ยงนี่น้ำถึงริมตลิ่งโน่นครับนี่น้ำลดมากเลยครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ อากาศ <laughs> บรรยากาศเริ่มมืดครับผม บรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับตอนนี้นะครับดูนะครับตอนนี้หกโมงกว่าแล้วครับ บรรยากาศเริ่มมืดครับผมปลาจะกินตอนหัวค่ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะได้บ้างหรือเปล่านะเมื่อกี้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับ กล้องก็เริ่มมีปัญหาครับมืดเหมือนกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตดูต่อครับผม เนี่ย โอ้โหไอช่อนครับผมช่อนชัยอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผมดูว่า น่าจะซีแหแก่แล้วครับ แบบนี้ ช่อนชัยครับผมดูว่า ปลากระสงอ๋อยังไม่ตายครับนั่นยังดิ้นอยู่ครับ โอเคครับขออนุญาตปลดครับผมแต้มที่สองมาแล้วครับ ปลากระสงครับผม นะครับ หมานครับหมานหมานหมานมากเหยื่อไส้เดือนครับผมครอบจักรวาลครับ ดูกันต่อครับผม
ปากนี่ ไม่รู้
ติดไหม
ไม่รู้
อ๋อปลากระทิงครับผมนู่นเห็นเลยครับ เนี่ย นั่นแหละ ปลากระทิงครับผมตัว ไม่ใหญ่ครับ นั่นแหละ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผม เอ้า
ใจ
หลุดครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไร ปลาช่อนปลาค้อ ช่อนท้องขาวครับปลาค้อครับเนี่ย หนึ่งแต้มเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์ไม่ใหญ่ครับ หำเด็กน้อยครับ <laughs> นะครับไซส์ไม่ใหญ่ แต่ได้อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผมตัวนี้ประมาณกิโลกว่าครับดูฮะ กิโลกว่าครับดูฮะ อ้าปากกินเหยื่อยังไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะปล่อยครับผมนะครับเดี๋ยวจะปล่อย โอเคครับ มันหรือเปล่าแมวหมดเหยื่อ น้ำลดมากเลย น่าจะติดครับผม เห็นมีกระตุกอยู่นะ ไม่รู้จะเป็นปลาเลยเดี๋ยวขอ ลงไปงมก่อนนะครับ กระตุกอยู่ครับตึกตึกตึกนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเดี๋ยว มันจะขาดเอาได้ครับผม เนี่ย ที่ได้ก็เป็นปลาไอช่อนครับผม ปลาช่อนชัยครับเหมือนเดิมครับผม ปลากระสง ปลาช่อนชัย ไซส์เท่าๆไล่เลี่ยกันหมดเลย น่าจะเป็นครอกเดียวกันนะครับ เนี่ย ช่อนชัยครับปลากระสง ไซส์โอเคอยู่แกงคั่วครับผม ได้อยู่ นะครับต้ม ต้มเต้าเจี้ยวนะครับ ทอดแล้วก็ต้มเต้าเจี้ยวครับก็อร่อยครับผม โอเคครับขออนุญาตปลดครับผมนะครับ หมานครับปลาด้วย เหยื่อครอบจักรวาลครับติดตุ๊กปลาครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับเพื่อไม่เสียเวลานะฮะ เนี่ย กบครับผมกบคลอง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะกระโดดหรือเปล่าดู ดูนะนั่นนะ ภาพอาจจะไม่ชัดครับผม ตรงที่ ปลายนิ้วผมนะครับนั่นครับเป็นกบคลองครับผม นะครับ ไซส์ ไม่เท่าไหร่ครับยังไม่โตเท่าไหร่ กระโดดแล้วครับไปนู่นแล้ว โอเคเดี๋ยวดูกันต่อครับผม หลายตัวกบคลองตัวขนาดสามนิ้วนะครับสองนิ้วครึ่งครับหลายตัวแล้วเจอ แต่ว่าไม่ได้เอาฉมวกมานะครับก็เลย พลาดโอกาสนั้นไปครับ เอาแต่เบ็ดอย่างเดียวครับผม ช่วงหัวค่ำนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม ได้ยังไม่กี่ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันต่อครับผมขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อครับ ได้อีกหนึ่งแต้มปลากระทิงครับผม ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แล้ว โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผมเริ่มนั่นเดี๋ยวดูรอบสองแล้วก็จบเกมครับผมนะครับแล้วก็มาสรุปยอดกันครับ โอเคนะครับ ค่อยพรุ่งนี้เช้าต่อ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม อีกหนึ่งแต้ม ปลาช่อนชัยเหมือนเดิม นะครับ น่าจะเป็นคลอกเดียวกัน นะครับ รุ่นเดียวกัน ไซส์รู้สึกที่ได้เท่าที่ได้ไซส์นี้หมดเลยครับตอนนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวญาติแกะแกะครับผม ปลาอ๋อปลาโชน ปลาช่อนครับ ปลาช่อนอีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวหน้า
ปลาช่อนอีกแล้วพี่เอออันนี้ช่อนทองขาวครับ ปลาคอปลาคอขาวนะครับ ปลาคอขาวครับผม หนึ่งแต้มเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้ม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผม ต้องตามเวลาครับเด็กง่วงนอนครับผม <laughs> โอเคครับ เนี้ยกระทิงครับผมไซส์โอเคครับใหญ่อยู่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ เนี่ย ได้อีกหนึ่งแต้มครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับผม นะครับ เนี่ย
คิวว่าจะได้
ได้อีกหนึ่งแต้มครับปลาขยง เนี่ย ดูกันต่อครับ ต้มตัวเดียวไอ้ตั้มมัง ปลาขยงครับ แยงขี้ไก่ครับอันนี้ แยงขี้ไก่ภาษาใต้ โอเคขออนุญาตปลดครับผม เนี่ยดูเนื้ออ่อนอีกแล้วครับ ตัวใช้ได้ครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผมเพราะว่าปลาดุกนั้น ง่ายครับต่อการปึ๊ดๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผม เต้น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 โอ้โห กินดีมากเลยปลาขยง ได้เยอะอยู่สี่ห้าตัวแล้วปลาขยง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวมาสรุปยอดนะครับคืนนี้ ว่าจะได้เท่าไหร่ครับ เฮ้ยปลาดุก ทั้งหมดกี่ตัว ปลาขยง ได้ทั้งหมดนะครับหนึ่ง หนึ่งครับผมปลาดุกครับผม สอง สาม สี่ครับ ห้า หก เจ็ด แปดครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดครับสิบสองสิบสามตัวครับผม นะครับค่ำคืนนี้นะครับได้สิบสามตัวครับผม ด้วยเหยื่อครอบจักรวาลนะครับ เหยื่ออืม ไส้เดือนครับผม
What?
และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็
Girl.
กราบขอสวัสดีนะครับ ฝันดีครับผม เดี๋ยวดูกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับผมนะครับเก็บเบ็ดครับ เพื่อที่จะกลับ บ้านครับผม อันนี้เรามาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอบางขันครับผม นะครับ อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สองคนหลานชาย และสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ ฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับ ท่านมี อะไรแนะนำติชมกันเข้ามาได้ครับผม ผมไม่ ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ นะครับยังไงก็ท่านใด ที่พอจะมีลู่ทางให้ช่องนั้น เจริญขึ้นนะครับก้าวหน้าก็ติชมมันเข้ามาได้ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีครับผมเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ครับผม
ตัวร้อย